สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนทุกท่านค่ะ อีสานบ้านเนตรพรสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนทุกท่านค่ะ อีสานบ้านเนตรพรค่ะ สวัสดีพี่น้องเนาะค่ะ ป้าพรได้บักลุ่มมาตะบ้านมะรุมจะแกงส้มมะรุมค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเอาถิ่มไว้สองมือมันละแกแข็งเนี่ยเลือกเอาค่ะ ขายข้าวแกงคือเก่าค่ะ ชีวิตประจำวันมามาหากินเนาะค่ะ นี่ เอาไว้หลายมือมันแห้งค่ะ เลือกเอา ได้มาตะบ้านค่ะว่าสิเอาถิ่มก็เสียดายเพิ่น มันได้ใส่ประโยชน์ได้อยู่เนาะของ เฮาหอบมาตะกวงตะไก่กะ สิถิ่มก็สงสารเพิ่นเรียกตนเพิ่นค่ะก็สิเล็มเอาซะก่อนปอกเอาแต่อันใดอ่อนๆเนาะค่ะ อันใดแก่ก็บ่เอา มันแห้งติดเปลือกค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่ามันถิ่มไว้ บ่ได้อันปอกใส่ตู้เย็นไว้เนาะ อากาศก็ร้อนร้อนมื้อนี้ กับข้าวเช้าเฮ็ดเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องได้สี่อย่าง นี่สิเตรียม หั่นไว้พรุ่งนี้ดอกนี่สิหั่นแล้วสิใส่ถังไว้พรุ่งนี้ ตอนเที่ยงว่าสิ ผัดไอ้ เห็ดหมูป่าขึ้นจักถาด อันนี้สิเอาไว้มื้ออื่นล่ะค่ะ มัน ติดเปลือกแล้วเนาะบ่ได้อันปอกใส่อันถังไว้ แข็ง ติดเปลือกโพดบ่เอา ถ้าได้ปอกใส่ถังไว้ก็สิบ่ขนาดนี้ดอก เลือกเอาค่ะ เลือกเอา แก่ก็บ่ต้องเอาเพิ่นเนาะ แก่ก็บ่ต้องเอา อืม แก่ อากาศร้อนอบอ้าวหลาย จักหน่อยก็สิเข้าเมษาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ไว้อยู่ดอกเวลาก็ได้ โอเค เลือกเอาเนาะค่ะ สียำปลากระป๋องค่ะพี่น้องจ๋าเพื่อนๆค่ะ อ่าน้องๆหรือว่าเสียง บอกมาว่าอยากกินยำปลากระป๋องหน่อยนะค่ะว่าสั่นนะยำปลากระป๋องมันบ่ยากดอกค่ะแต่พูดถึงว่าอันเนี้ยใส่ปลากระป๋องสิบกระป๋องค่ะสิบกระป๋องต้นทุน ซื้ออยู่ห้านทงห้านทรงเนาะ ปอพรไปซื้อแพ็คหนึ่งมันมีสิบกระป๋อง สิบกระป๋องมันตกกระป๋องละยี่สิบเอ็ดบาทหกสิบตังค์ค่ะแต่หาดห่านทรงนะเฮาซื้อเป็นแพ็คมา ต้นทุนอันนี้สิบกระป๋องค่ะ นี่สิบกระป๋อง นี่ก็สิเตรียมหั่นพริกหั่นหัวหอมนะคะมะนาวเดี๋ยวป้าพรลงมือกันค่ะ มาค่ะยำปลากระป๋องน้ำป้าพร เตรียมลงมือ หั่นไปทางใดดี ก็ใส่ไปเลยค่ะบ่ต้องพิธีรีตองใส่ไปเลยค่ะ ต้องวิธีรีตองให้เยอะเนาะ ใส่ไปเลย เพิ่นก็สิมีรสสามแม่ครัวนี่เพิ่นก็สิโดดเด่นกว่าหมู่เนี่ยค่ะ เฮาก็บ่ได้ปรุงอีหยังหลายค่ะแต่ต้นทุนเพิ่นก็สิสูงกว่าทุกยี่ห้อเนาะ เวลาเฮาแกงส้มก็ใส่ไอ้สามแม่ครัวนี่โขก โขกไปค่ะ โขกเข้าไปน้ำแกงมันเนาะก็สิได้อยู่คือกันค่ะ แล้วก็จังหาพวกเนื้อสัตว์บ่ว่าเป็นเนื้อปลาช่อนปลา ไอ้ อีหยังลงไปก็ ใส่กุ้งลงไปก็ได้ค่ะ หั่นบักพริกใส่ หั่นเขียวหั่นแดงตัดกันไปเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เพื่อความน่ากินน่ารับประทาน กับบีบบักนาวลงไปนะคะกับต้นหอมผักชีตัดอีกเที่ยนึงก็พอแล้วค่ะใส่ ไอ้ต้นซี่ใส่ไอ้ผักหอมผักชีบักนาว ปลาเหยาะลงไปนิดนึง หอมผักชีใส่ไปที่หลังค่ะ ก็โอเคแหละบ่ได้ปรุงหยังหลายดอกค่ะ เฮ็ดหยังก็ซ่าบ่ได้ค่ะเพราะว่าคนเดียวค่ะ ขายข้าวแกงคนเดียวหน้าร้านนำเนาะก็เลยแบบ เป็นหยังคือฟ้าวคือฟังแต่ยายอันนี้ว่าซั่นดอก ฟ้าวอยู่ค่ะเพราะว่าคนเดียวซั่นเฮาก็สิบ่ทันเนาะ บักพริกเฮาก็ล้างแล้วเด้อค่ะที่หั่นอยู่นี่บักพริกล้างแล้วหัวหอมล้างแล้วปอกเรียบร้อยแล้วค่ะ จังมาอันนี้ เดี๋ยวพ่อไปล้างมือกัน มันจิมาจับตาเนาะสิแสบ ยำปลากระป๋องของเฮาก็เป็นอันว่าสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วค่ะพี่น้องค่ะหน้าตาน่ากินน่ารับประทานบ่น้อยเลยค่ะ ยำปลากระป๋องก็เป็นอันว่าสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วค่ะพี่น้องพร้อมขึ้นตู้แล้วเนาะค่ะ หน้าตาก็น่ากินน่ารับประทานหิวข้าวมากก็ฮ้อนๆข้าวฮ้อนๆกับ ลาดปลากระป๋องมีพริก เขียวพริกแดงหั่นผักชีตัดกินข้าวจักหน่อยไปก็ โอเคอยู่ดิค่ะ อุ่นท้องอยู่ค่ะป้าพรเตรียมเอาขึ้นถาดขึ้นตู้กันเด้อ น่ากินน่ารับประทานอยู่ดิเนาะ ได้อยู่ได้อยู่ข้าวเหนียวก็ได้ดิยำปลากระป๋องข้าวเจ้าก็โอเคค่ะ เพิ่นเขาได้ทุกทุกเขาอยู่ข้าวเหนียวกับเข้ากันอยู่ข้าวเจ้าก็โอเคค่ะ น่ากินน่ารับประทานค่ะพี่น้องจ๋า พริกเขียวกับบ่ได้ถึงกับเผ็ดแห้งเนาะมันยังอ่อนอยู่เราก็ตัดไปค่ะ ไปค่ะทุกคนค่ะ กินข้าวเที่ยงกับยำปลากระป๋องน้ำปลาพรค่ะเดี๋ยวป้าพรเอา ยำปลากระป๋องขึ้นถาดเสริมอีกก่อนเนาะค่ะเนาะย่านบ่พอตอนเที่ยงค่ะกสิขอฝากพี่น้องทุกคนทุกท่านไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะสวัสดีค่ะสุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกท่านสวัสดีจ้า